การตั้งแรงดันเมื่อตั้งที่ main relief valve ได้แรงดันที่ต้องการแล้ว ในส่วนของบนก็เราต้องตั้งอีกไหมครับ ถ้าตั้งแล้วตั้งจุดไหน ในการตั้งแรงดันจริงๆตั้งที่ main relief valve ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าหน้าที่ของมันนะครับในการกำหนดแรงดันอยู่ที่ main relief valve ตัวอื่นๆไม่ต้องตั้งตัวเพราะตัวอื่นๆนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ในการที่จะกำหนดแรงดันในการทำงาน ตัวอื่นๆที่พี่เห็นนั้นนะครับในรถทุกยี่ห้อแหละนะครับมันเป็น safety valve นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ port relief valve CAT เรียก line relief valve ที่เป็น relief valve คุมอุปกรณ์นั้นๆนะครับในกรณีฉุกเฉินที่มันมีเหตุอันสุดวิสัยที่จำเป็นจะต้องเปิดทิ้งอ่ะคือเป็น safety อะแหละเพราะฉะนั้น safety valve ที่ว่าเนี่ยมันจะตั้งแรงดันไว้สูงกว่า main relief valve เสมอนะครับอย่างเช่นถ้า main relief valve จะเปิดน้ำมันทิ้งที่ ห้าพัน พี เอส ไอ นะครับตัว line relief valve port relief valve หรือ safety valve เนี่ยมันจะถูกตั้งไว้ที่ ห้าพันห้าร้อย หรือ หกพัน นะครับจะมากกว่าเสมอ และเราอยากจะได้แรงดันอื่นๆสูงกว่า แล้วมันจะสูงกว่าไหมไม่ครับ อย่างเช่นปุ้งกี่ก็ได้ ปุ้งกี่เข้าเนี่ย line relief valve นะครับหรือ port relief valve safety valve อยู่ที่ หกพัน แล้วแรงดันที่ใช้งานจริงทำไมมันไม่ หกพัน เพราะว่าเราตั้ง main relief valve ไว้ที่ ห้าพัน ครับเวลาถึง ห้าพันปุ๊บมันปล่อยทิ้งแหละ line relief valve หรือ safety valve จะทำงานในกรณีที่แกน spool ไม่ได้เลื่อน ช่องน้ำมันภายในจะไม่ได้เชื่อมต่อกับ main relief valve เมื่อมีแรงดันเกิดขึ้นจากรถสิบล้อถอยชนเนี่ย main relief valve ไม่สามารถที่จะเปิดทิ้งได้เพราะว่าแกน spool ยังไม่ได้เลื่อน ช่องน้ำมันมันยังไม่ได้เชื่อมต่อกับ main relief valve มันจะมี safety valve นี่แหละไว้ปล่อยน้ำมันทิ้งนะครับป้องกันที่กระบอกคดกระบอกแตกสายระเบิดเนี่ยแหละนะครับนี่คือหน้าที่ของมัน เมื่อตั้ง main relief valve ได้แล้วไม่จำเป็นต้องไปตั้งแรงดันอื่น ๆ อีกแล้วนะครับถ้าเราตั้ง main relief valve ตัวเดียวนะครับได้ ห้าพัน แล้วกูกระบอกแล้วกันปุ้งกี arm ยกเนี่ยจะต้องได้แรงดันเท่ากับตัว main relief valve คือ ห้าพัน ถ้ามีอุปกรณ์ไหนที่มันน้อยกว่ามันไม่ถึง ห้าพัน เนี่ยแสดงว่ามีที่รั่ว แสดงว่าไอ้ safety valve ที่ควรจะเปิด หกพัน มันไม่ได้เปิด หกพัน มันอาจจะซึมออกรั่วออก หรือว่าเปิดในกรณีที่เปิดน้อยกว่านั้นได้นะตัวเดินด้วยนะก็จะมีแค่สวิงนั่นแหละนะครับที่แรงดันของสวิงจะตัดอยู่ที่ line relief valve ที่หัวมอเตอร์สวิงเลยครับแรงดันก็จะน้อยกว่าเขานะครับไม่ได้ตัดที่ main relief valve ตัดอยู่ที่ประมาณ สี่พันนะจะตัดน้อยกว่า ถ้ายิ่งตั้งตัว line หรือว่า safety valve ที่ฝามอเตอร์สวิงเยอะนะครับมันก็สวิงแบบปึ๊กเลยนะครับปึ๊กเลย พอเข้าใจไหมพี่